เช้าวันที่ สิบเจ็ด ครับ เดือนกุมภาพันธ์ หกหก ที่สวนพันพันครับ
เมื่อคืนฝนก็ตกมาตลอดคืนเลยครับ เพิ่งจะมาหยุดเอาตอนเช้านี่เอง เรามาเดินดูเวิร์กช็อปของสวนพันพรรณในวันนี้กันนะครับ
โอ้โห วันนี้มาเที่ยวสวนพันพรรณก็เอางานมาทำด้วยนะฮะ ชิวๆเลยครับ โอเคเลยครับผม
ตรงนี้ก็เป็นบ้านดนตรีครับ
Also make they make djembe.
เป็นเครื่องดนตรีที่เล่นด้วยใจครับ โอ้โห อาศัยใจจริงๆ
หลังนี้ก็เป็นบ้านดินที่ยังสร้างไม่เสร็จ
อยู่หลังกำลังสร้างนะครับ อ๋อ อ่า หลังนี้ก็เป็นบ้านหัวหน้าโจรครับ อ่า ข้างในกำลังมีเวิร์กช็อปครับ ดริปกาแฟกันนะครับ อ๋อ
ค่ะ
อ๋อ เป็นแบบนี้นะฮะ
ค่ะ
บรรยากาศสุดยอดเลย
เอามากินกันเองค่ะ
ครับผม
ตรงนี้ก็คงกำลังนวดตัวเองอยู่นะครับ
อ๋อเป็นมันยีสต์ธรรมชาติใช่ไหมหรือว่ายีสต์
เย็บปักถักร้อยครับ
Jam that we're making. So maybe if people are excited มาช่วยอ่าแกะมะขามแล้วก็จะจะจะใส่น้ำนิดนึงแล้วก็ขยำเปรี้ยว เปรี้ยว โอเค ก็จะคนให้มันมันเหนียวขึ้นนิดนึงแค่นั้น แล้วก็เวลาเย็นก็จะเหนียวเหนียวด้วยอะค่ะเพราะ
อ่า เดินผ่าน ซุ้มธรรมชาติ โอเค เก็บเมล็ดพันธุ์บ้านนี้ แล้วทำพันธุ์บ้านไหนครับ สองหนุ่มกำลังเล่นหมากรุกกันอยู่ เพื่อนชาวต่างชาติ อ่าก็เดินข้ามไปข้ามมานะฮะ ต่างคนต่างที่มาวัฒนธรรมย่อมแตกต่างนะครับ เราก็เลื่อนกระดานหมากรุกเข้าไปอยู่ชิดขอบด้านในนะครับ ใครแพ้วิดพื้นนะครับ
แล้วหลังจากนั้นก็คือเราก็นำรายการของเรากลับมา คือการจัดดอกไม้ญี่ปุ่นเนี่ยจะเรียกว่าอิเคบานะ
So it's quite, this is two cups of flour and you get fourteen pieces, so it's like quite a cost effective thing, you know.
โอ้โห กินได้พอดีเลยครับ
ใช่โอ้ยังไม่สุกเลยยังร้อนร้อนเนี่ย
ร้อนๆฮะ ใส่ปากใครเนี่ย
เอาแยมมาแล้วก็ลองเลย เปิดเลย แล้วก็ชิมเลย
อ๋อแยมที่ทำด้วยมะขามนั่นนะครับ
ใช่ใช่แยมมะขามเลย
อ๋อ สุดยอด ใส่เกลือเรียบร้อย
ใส่ทั้งหมดเลย เกลือมือแล้วก็เกลือจิ๊
โอ้ โอเค
นี่ เราจะโชว์วิธีนะคะ
ลองเลยครับ ตามสบายเลย
Can I taste this? Yeah, go for it. Hot นะ hot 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 นะ
hot hot
ควันขึ้นอยู่
อ๋อ
Sour sweet.
อืมโอ้ my god
จิ้มเลยจิ้มเลยอร่อย
โอ้ อร่อย โอเค ไม่ต้องอายนะครับ ชิมกันเลยครับ
Yeah. You don't need the knife to cut these ones.
โอเค
You just pull apart.
ซาลาเปาอ่ะ Look like ซาลาเปา
อืมเนาะ
มันโถ
ใช่
ต้องเรียกเสี่ยวเออร์ไหมเสี่ยวเออร์มันโถ
ครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่กับท่านหัวหน้าโจรครับ ขอบคุณครับ
ก่อนจะถึงเวลาของผู้ใหญ่ ก็ได้เวลาของเด็กๆก่อนนะครับ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า มีความสุขทุกคนครับ